สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผมครับ แนวทางตัวเลขของแม่ FC ดอกไม้ครับพี่น้องเนาะ หลังวันพระครับผมเมื่อวานนี้เป็นวันพระครับผม ครับ มื้อนี้แม่ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมแม่โทรมาหาเก่ามาเชียร์ สดๆร้อนๆครับพี่น้องเนาะครับแล้วก็มีพี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผมแนวทางตัวเลข แม่ FC ดอกไม้ครับผมไม่ใช่เลขคำนวณครับผม เป็นเลข เห็นจากดอกไม้บูชาเด้อครับพี่น้องทุกคืนวันพระหรือว่า หลังจากที่แม่สวดมนต์ครับผมครับในงวดวันที่ 16 ตุลาคมนี่ไปรับชมรับฟังน้ำกันครับพร้อมกับเลขความฝันแม่พร้อมครับพี่น้องเนาะเพื่อแม่ ฝันแล้วครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ แม่ FC ดอกไม้ ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขแม่ FC ดอกไม้กันเลยครับ ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีแม่ FC ดอกไม้ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับแม่ ครับแม่ครับผม <laughs> ครับ
จ้า
พี่น้อง FC ก็รอคอยเช่นเคยครับแม่ครับ
จ้า ก็มาเชียร์แม่สิเล่าอันมันขึ้นนั่นเพิ่นขึ้นให้เห็นแต่ตอนมือวัน มืองวดสุดท้ายเนาะวันที่30ที่แม่บอกก็มาเชียร์ไปเนาะ
ครับผม
เออ แม่บอกเลขบ่หมดก็มาเชียร์แม่ก็คิดว่ามันสิบ่แม่นคือจังไดก็บ่ฮู้เลยล่ะ
ครับ
ตอนนั้นเพิ่นขึ้นให้เห็น4โตเลยเด้ก็มาเชียร์ แม่บอกตก
อ๋อครับ
แม่บอกก็มาเชียร์ไปมัน872เนาะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นขึ้นให้เห็นนั่นมัน8720เด้
โอ
ก็มาเชียร์แม่
้ครับผม
เลยตัดศูนย์ออกเบิ่งดู
ครับ
แม่แล้วแต่
เสียดายเนาะแม่
จ้าแม่เลยโอ้แม่เลยว่าบัตรมันออกแล้วแม่เลยคิดในแก่โอ้ แม่นอีหลี
ครับ อันเอามาให้หมดแล้วแม่ผม
207
<laughs> เลขสี่ตัวครับ
จ้า
โอ้
งวดนี้ก็ขึ้น4ตัวอีกเด้ก็มาเชียร์
เสียดาย ขึ้นสี่ตัวบ่แม่บัดนี้
จ้าขึ้น4 ตัวเด้
ครับผม
อืม แม่คิดว่าสิไอ้โตตัดสองคู่หนึ่งเด้บ่ตัดหลายคู่
ครับผม
เออ
ตัดสองคู่
อืม
อัน
แม่ บอกตัวเลขเลยเนาะก็มาเชียร์เนาะ
ครับแม่ครับผม
เออ แม่เห็นมันเป็นอัน ที่แรกมันเป็น781เด้ 781แล้วบัดนี้มันเลยมามี อันนั้นเลขลูกข้างหน้าที่แรก มันเป็น4โตเนาะ
ครับผม
ไม่ว่ามัน2ล่ะแต่ว่า มันเลี้ยวมันไกลๆมันบ่เป็นตัวเลขแหมแม่เลี้ยวไกลๆค่อยแม่นตัวเลข2
ครับ
บัดสวดมนต์แล้วมัน เป็นเลข5แหมก็มาเสียบัดนี้ค่อยเห็นคักเลย5781
5781ครับผม เป็นเลข4ตัว
จ้า คือบางหันขึ้น8720งวดสุดท้ายดีนี่
ครับผม
วันที่30ที่แม่โทรไปบอก
อันนี้แม่จิ อ่านให้ลูกตัดที่ครับผม
ว่าสิให้ตัด2คู่
ครับ
เออก็มาเสียแถมคู่หนึ่งก็ได้แม่เห็นอยู่เป็นล่างๆ717มันก็อยู่ในหันอยู่แม่นเนาะก็มาเสีย
ครับ แม่นครับผม
3คู่75แล้วก็81 17แม่ก็มาเสีย
ครับ
แม่นบ่
7581 17ครับผม
จ้ะ 3
สามหาง สามคู่ ครับ
ขึ้นเลขมันขึ้น4ตัวให้เบิ่ง
อ๋อขึ้น4ตัวด้วยครับผมบาดนี้ครับ
จ้ะ
อันตอนแรกมันจะเป็นเลข2ที่แม่ครับผม
จ้ะแม่ว่ามันมีเลข2มันแต่ว่าบ่คัก
หา
เห็นเบิ่งจังไดก็บ่คักแต่ว่าเห็นเบิ่งไกลๆเห็นเป็นเลข2แต่ว่าเบิ่งไกลๆบ่คัก บัดสวดมนต์แล้วแม่เลยไป เบิ่งคักๆบัดนี้ชัดเจนเลยเลข5
ครับ เป็นเลข 5อยู่เทิงหน้าเลข7แล้วก็เลข8แล้วก็เลข1ครับผม
จ้ะ
เป็นเลขอยู่ดอกไม้ครับ
จ้ะ เลข 1 เลข7กับเลข8เลข1นี่ชัดเจนเลยเบิ่งใกล้ๆเห็นแม่ก็มาเสีย
ครับผม
แล้วแม่ก็ฝันดีพร้อมก็มาเสีย
ฝันว่าจังไดครับแม่เมื่อคืนเนี่ยบ่ครับผม
เมื่อคืนว่านนี่
ครับ
แม่ฝันบ้านแม่สิไปใส่บาตรพายติบเข่าไป สิไปใส่บาตรพายกองเข่าไป
ครับ
ไปฮอดอันเดินบ้านเลยพี่ที่คอยมาขอ ว่าให้คอยใส่น้ำแนวางสิละแม่เลยจกเข่าให้เขาฝันเท่านี้ละแม่เลยคิดว่าเขาแล้วเลข
โอ้ครับผม
ฝันเห็นเขา
ฝันเห็นเขาแล้วเด้อครับผมเลขนี่ครับ
จ้ะ
5781ครับพี่น้อง ตัดเลน แม่ก็ให้ตัดเลน อันบ่ได้ตัดหมดสุดโตเด้อครับผม58แม่ก็บ่ได้ให้ตัดครับผม51ก็บ่ได้ตัดก็มี75 81แล้วก็17ครับผม ครับ
จ้ะ
เป็นเลข3คู่
จ้ะ
ฝันดีพร้อมครับแม่
ฝันดีพร้อม
ครับ
ฝันเห็นเขาก็เจ้าก่อนแม่ฝันว่าได้หนึ่งเขาเนาะก็มาเสีย
แม่นครับผม ครับ
ตอนนี้
งวดที่ว่าแม่ไป อัน สอนวิ่งเลขยังพี่น้องเนี่ยมันก็สงสัยอยู่เด้แม่เลขอันที่ว่าตอนนั้น
นั่นนะแม่ อันไปสามคนสอนผู้หนึ่งเหลือสองนะเนาะ
<laughs> ครับ
แม่ก็ว่าโอ้ คนอื่นเขาตีให้แม่อยู่ว่าวิ่งเป็นศูนย์
เสียดายครับผม
จ้ะเสียดายตัวก็มาเสียเพิ่นคืนให้8720แม่เห็นคักๆเลย บัดศูนย์แม่บัดบ่เอา
ครับ
บัดยามมาบอกก็มาเสียเออแม่ว่าเอา แม่บ่บัดเลขออกแล้วโอ้ยแม่บ่อยากสวดฮอดมนต์มันใจบ่ดี
<laughs> เสียดายเนาะแม่เนาะโอ้ยอีหลีนี่ครับผม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นขึ้นให้เห็นแล้วบ่เอานะ
ครับ
อืม อืม เพิ่นบ่เคยขึ้นสี่ตัวเพิ่นเคยขึ้นแต่สามเนาะ
ก็แสดงว่าตัวที่เพิ่มมานี่คือหาแล้วแม่เนาะที่ยังแบบเรื่องล่างแต่ว่าก็เห็นชัดที่หลัง ครับ
เห็นชัดที่ดังมาสวดมนต์แล้วเพีย
ครับ
เฮ็ดหยังแล้วแม่ค่อยไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วโอ้ชัดเจนเลขห้า
ครับตอนแรก
ชัดเจน
781นี่ชัดนะครับผมแล้วก็มา หาอยู่ทั้งหน้าเลข7ครับ
อืม
นี่แหละครับพี่น้องเนาะลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับ เลขของแม่
จ้ะ
กับมีจักศีลแม่ครับผมงวดนี้
มี
โอ้ได้สอ
วันที่ 14มีอีกลูก
งศีล ศีล15อีกครั้งหนึ่งครับผมวันที่ 14ครับ
จ้ะ วันที่4อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เป็นศีลดับเลยบ้านเฮาเอิ้นศีลดับเนาะ
ครับแม่
จ้ะ
ศีลดับครับผม วันที่14 อีกครั้งหนึ่งครับจังค่อยมาตามต่อน่าจะเป็นวันที่15พุ่นเด้อครับพี่น้องครับผม
อืม
ครับ
ตอมาเสียเอ้ยตอนเลขออกแล้วแม่บ่สวดมนต์ตั้ง3 มื้อ
<laughs> เห็นแต่แม่มาบอกหมดโอ้เสียดายบ่เคยบอก4ตัวนะแม่เนาะ แต่ 3ตัวก็บ่ค่อยได้บอกครับผมส่วนมากแม่จะบอกเลข2ตัวภาคหลังมาจะมีเลข3ตัวครับผมครับ
จ้ะ
แต่มาเป็น
ที่แรกเอ๊ะเกามาเสียขึ้นตัวเดียวเนาะ
ครับ
ที่แม่บอกโตเขาแรกเลย
เลขแรกนี่เป็นตัวเดียวครับผม
จ้ะอยู่มาสองโต
แล้ว เป็น2ตัว
อยู่มาสามโต
ครับ
สินนี่ก็ขึ้นสี่โตสินขึ้นสี่โตสองสินแล้ว
ครับผม
เนี่ยสินที่สอง
ครับ
จ้ะ
เอาลองเบิ้งครับผมพี่น้อง FC ครับผมก็ตามมาให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผมเลขของแม่ นะครับเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนแม่
จ้ะ
ดอกไม้สำนีเด้อครับผม
จ้า
ครับขอบพระคุณแม่ครับผมครับแม่
จ้าสุขมันๆทุกผู้ทุกคนเด้อ
สวัสดี ครับแม่เช่นกันเด้อครับผมสวัสดีครับ
จ้า จ้า
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เป็นแนวทางตัวเลขที่ว่าแม่เห็นอยู่ดอกไม้บูชาเด้อครับผมครับ งวดนี้ก็หลังจากคืนวันพระครับผมแม่ก็เห็น เลขมาเป็นเลข4ตัวเด้อครับผมบัดนี้ครับ เป็นเลขเด่น4ตัวแล้วครับผม ครับ แม่ก็ได้มาเห็นชัดๆคือ 781 ครับผม 781 แล้วก็ตัวทั้งหน้าเลข 7 นะครับผม ตอนแรกสิเห็นเหมือนจะเป็นเลข 2 ครับ เหมือนจะเป็น 2781 ครับ แม่ก็ยังบ่ชัดจังปานใดครับผม พอเพิ่นสวดมนต์แล้วเพิ่นไปเบิ่งเพ่งอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นเป็นชัดเจนคือเป็นเลข 5 เด้อครับพี่น้อง ครับ เลขก็จะมี 5 มี 7 มี 8 มี 1 ครับผม ครับ เป็นเลขสี่ตัวครับ เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะ ตามที่แม่เว้าในคลิปนะครับผม งวดว่างหันแม่เห็นเป็น 782 ครับผม แล้วก็มี 0 ที่แม่บ่ได้บอกถึงครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา งวดนี้แม่ให้ตัดกับมี 75 ครับผม 81 แล้วก็ 17 เท่านั้นเด้อครับผม ครับ ตัดออกมาจากเลขสี่ตัวที่เห็นครับพี่น้อง 75 81 17 บนล่างเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นเลขคำนวณครับผม เป็นเลขที่แม่เห็นอยู่ดอกไม้บูชาที่พี่น้อง FC ทราบกันดีครับผม ครับ เลขฝันแม่กับฝันดีครับพี่น้องเนาะ ฝันเหมือนในคลิปครับผม ที่ว่าแม่จะไปใส่บาตรครับผม แม่ฝันเห็นข้าวเห็นหยังนี่ครับผม ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเลขเข้าแล้วครับผม ครับ เอาท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้อง ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับผม 16 ตุลาคม 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ